เมื่อกี้นี้เข้ามาในห้องแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเชฟตกใจมาก อยู่ๆทีวีมันติดเอง <laughs> ผีหลอกมาก
โอ้เครื่องเบลเลอร์เลยอะ
นี่มีให้เช่าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อตะหลิวเขียงอะไรเงี้ยเขาบอกไปเช่าได้ <laughs> ทำอาหารจริงจังอะสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เจแปนมาเสมาแล้วครับผมเย่ตอนนี้อยู่ที่สถานีชินโอซาก้ากันนะครับคุณผู้ชมครับผมสำหรับรอบนี้เราจะมารีวิวโรงแรมกันนะครับ
มาแล้ว เย้
โรงแรมรอบนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าจาก
อืม
search มาแล้วครับ
ครับ
มีเครื่องซักผ้าอยู่ในห้องนะครับผม
อันนี้ก็คือพร้อมเครื่องซักผ้าจากก็เลยจองเลย
นี่ ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
นี่คือเหตุผลเพราะว่าบางคนเนี่ยมาทริปยาวๆใช่ไหมพกเสื้อผ้ามานิดหน่อยพอแล้วก็ห้องมีขนาดที่แบบกว้างกว่าปกตินะครับเพราะว่าตรงที่เราจองเนี่ยอยู่ตรงสถานี
ครับ
hommachi นะครับ
อืม
แล้วก็อยู่ใกล้กับชินชัยบาชิแหล่งช้อปปิ้ง
อืม
และยังสามารถเดินทางไปที่โอซาก้าเอ็กซ์โปหรือว่า expo สองพันยี่สิบห้า นะครับได้อย่างสะดวกด้วยตอนนี้เรานั่งชินคังเซ็นมาถึงที่นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นรถไฟใต้ดินกันนะครับผมมิโดซูจิไลน์นั่งไปประมาณห้าสถานีนะฮะก็จะถึงสถานี hommachi แล้วนะครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าแล้วดูซิว่าโรงแรมนี้จะเป็นยังไงนะครับนี่ครับโรงแรมอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยตึกนี้เลยนะครับ Tokyu Stay Osaka Hommachi นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันครับเข้ามาในโรงแรมแล้วนะครับนี่เลย Tokyu Stay อ๋อชั้นสิบแปดเชฟโอ้แต่ข้างในตรงนี้ดูสวยนะเนี่ยแล้วก็มีแบบเคาน์เตอร์ Times Car จุดเช่ารถด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีที่นั่งแบบพอสมควรเลยนะแล้วเราก็จะเจอลิฟต์ฝั่งนี้
ออกมาจากลิฟต์ก็คือเจอแบบ นึกว่าแบบ เอ้ย นี่มันเป็นอะไรนะ ที่เขาเรียกว่า Project Mapping เออ
Project Mapping
เดินแล้วมันก็จะมีแบบเท้าตรงเท้าแล้วก็จะเป็นดวงดวงขึ้นด้วย
เฮ้ยสวยมากเลยเยี่ยมไปเลย
นี่ เซอร์ไพรส์
ขึ้นมาก็ประทับใจ
ป่ะ โอ้โห กว่าจะมาเจอ reception นะคะ
โอเค
โอ้ สวยมาก
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นโซน amenity นะคะ ให้เรามาหยิบเอง ก็จะมีทั้ง อันนี้ก็จะเป็นสำลี แล้วก็ยางมัดผม แปรงสีฟัน ที่โกนหนวด แล้วก็มีชาเขียว มีโฮจิชะ black tea โรงแรมนี้เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็มีอาหารด้วย
อืม อืม
อาหารเช้าใช่ไหม เราจองแบบอาหารเช้ามาด้วย
ใช่เราจองแบบมีอาหารเช้า
โอเค
ล็อบบี้เนี่ยอยู่ชั้นบนสุดของที่นี่คือชั้นสิบแปดซึ่งห้องอาหารเช้าก็อยู่ชั้นสิบแปดข้างๆล็อบบี้เลยแล้วเป็น
ใช่ อืม
share lounge นะครับตอนกลางวันก็สามารถเข้าไป share lounge ตรงนั้นได้ห้องเราอยู่ชั้นสิบ
ตึ๊ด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 
โอ้ สวยอยู่นะ
ว้าว สว่างมาก
โอ้สวยอยู่นะ
ดูดีมากนะคะ
แบบเป็นโรงแรมอวกาศนะ
เออ
ไปดูเครื่องซักผ้ากันครับถ้าไปดูห้อง
<laughs> ว้าว
ปั๊มปั๊ม
โอ้ เครื่องเบลเลอร์เลยอะ
นี่ไมโครเวฟด้วย
สุดยอดแล้วก็มีไมโครเวฟด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราเอาของเข้ามา ก่อนนะเมื่อกี้นี้เข้ามาในห้องแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเชฟตกใจมากอยู่ๆทีวีมันติดเอง <laughs> ผีหลอกมาก
<laughs> พอมันรู้ว่าเราแบบเออมีเปิดไฟแล้วเสียบการ์ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เปิดทีวีอัตโนมัติเลย
เออ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิมันจะไฮเทคประมาณนี้
อืม ครับผม
ก็คือพอเข้ามาในห้องแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีกระจกตรงนี้นะ
ไป
แล้วก็มีเครื่องซักผ้าตรงนี้ขออภัยระวังของตรงนี้จะได้ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็เครื่องซักผ้าเขามีน้ำยาซักผ้ามาให้เลยนะฮะ เยี่ยมมาก แล้วก็มีไมโครเวฟอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปที่จุดส่วนกลางนะครับ มีพวกรองเท้า slipper นะฮะ ที่ใส่รองเท้า สเปรย์ที่แขวนเสื้อให้มาตั้งหกอันเป็นไงครับ โอ้โห ห้องใหญ่มาก ถ้าเกิดนับว่าอยู่ในตัวเมืองโอซาก้าถือว่าใหญ่นะฮะ เพราะห้องนี้ไซส์ ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ นี่เป็นไงฮะ แจ๋วไหมครับ โอ้โห มี
มีจานช้อนส้อมนิดนึง
เออ ดี เฮ้ย มีเตา ไอเอช ให้ด้วย
มีเตาไอ เอช ด้วยทำอาหารได้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น
ให้เองมันได้อย่างนี้สิ อืม
ซิงค์นะคะสามารถล้างจานได้
เออ นี่คือแบบให้ทานอาหารได้นะฮะ
ก็คือทำอาหารได้เล็กน้อยๆ
โอ้โห
อุ้ยเปิดไม่ได้หรอ
ดีมาก แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นอะไรฮะ ตู้เย็นเดี๋ยวนะ
ตู้เย็นมีสองอัน
ทำไม <laughs> มีสองอัน
ก็มันเล็กมากไงถ้าเกิดเราทำอาหารหรืออะไรที่แบบซื้อวัตถุดิบมาใช่ไหมมันก็ต้องแช่ตู้เย็น
อ่าฮะ นั่งทำงานนั่งกินข้าวได้นะฮะ ทีวีก็ใหญ่ดีนะครับผม เขาบอกว่านี่มีให้เช่าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อ เอ่อ ตะหลิว เขียงอะไรเงี้ย เขาบอกไปเช่าได้ <laughs> ทำอาหารจริงจังอะ เตียงให้ดูฮะ เป็นสองเตียงนะครับ แต่ว่าเป็นสองเตียงที่รวมกันแล้วก็ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสเปซออกไปอีกนะฮะ แล้วก็ตรงหัวเตียง มีพวกฟังก์ชันไฟต่างๆ แล้วก็ที่ชาร์จ ยู เอส บี ปลั๊กไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูวิวกันหน่อยไหมฮะ ว่าเป็นยังไง เห็นวิวไหม ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากตึก
เออเห็นตึกตรงข้ามทำงานค่ะ
เห็นคนทำงานจ้าพี่น้อง ไปดูห้องน้ำกันคุณผู้ชมครับ วู้ โอเคอยู่นะ ก็เป็นห้องน้ำไซส์มาตรฐาน
ก็ห้องน้ำปกติใช่
อืม ส่วนห้องน้ำนี่ไซส์ปกติ แต่ว่ารู้สึกมันมีความใหม่อยู่เหมือนกันนะ ยังไม่ได้เก่ามากนะโรงแรมนี้ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศลืมบอกอยู่ตรงนี้มีมาให้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแอร์ที่นี่เป็นแบบตัวแยกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าร้อนก็ไม่ต้องกลัวเปิดเป็นแอร์ได้นะครับ สีแดงอันนี้ก็คือเป็นฮีเตอร์นะฮะลมร้อน ส่วนสีฟ้าสีน้ำเงินเนี้ยก็จะเป็นลมเย็นนะครับ ส่วนนี้จะให้ปรับให้มัน auto อันนี้คืออันนี้ อ่า อันนี้ถ้าเกิดให้ห้องมัน dry เป็น air dry ก็คืออันนี้นะครับ เอาไว้ใช้ตอนฝนตกก็จะเย็นดีนะครับ ตรงนี้เอาไว้ปรับอุณหภูมิประมาณนี้ ที่สำคัญคือทำเลนะครับ เพราะว่ารอบนี้เรามาเลือกพักที่สถานี hommachi เพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของสามสายรถไฟพอดีเลยนะครับ ทริปนี้ที่เรามาพักที่เนี่ย คือเราตั้งใจจะไปที่งาน Expo นะครับ ที่จัดที่โอซาก้า ซึ่งก็ขึ้นที่สถานี hommachi นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสาย แล้วก็ตรงไปที่สถานียูเมชิมะก็จะถึงตัวสถานที่จัดงานได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแม้แต่รอบเดียว เราก็เลยพักที่นี่แหละครับ เพราะเราก็สามารถไปชินโอซาก้าได้ เพราะเรามาด้วยชินกังเซ็นถูกไหมครับ ก็ใครที่กำลังมองหาสถานที่หรือว่ากำลังจะ plan จะไปงาน Expo อะไรเงี้ย ก็แต่ก็แนะนำนะว่าสถานี hommachi เป็นสถานีที่เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ
บอกราคาด้วยบอกราคาด้วย
โอ้ ราคา
ห้องนี้
เออสำหรับราคานะครับผม ตอนที่เราจองมารอบนี้เนี่ย เอ่อ ประมาณ หกพัน ปลายๆนะครับ
บาท
บาทต่อคืน Good Morning นะครับผม สุดท้ายครับเพื่อนๆ มาเฉลยครับ สามวันที่ผ่านมาไม่ได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> ตื่นไม่ทันเลย โรงแรมนี้นะครับ ข้อเสียอยู่หนึ่งอย่าง โรงแรมนี้จะไม่มีการทำความสะอาดเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราพักยาวๆแบบหนึ่งสัปดาห์เนี่ยหนึ่งสัปดาห์จะมีหนึ่งครั้งนะครับที่เขาจะเข้ามาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นเราก็สามารถแปะหน้าประตูได้ว่าจะให้เปลี่ยนผ้าเฉยๆ หรือจะให้เก็บขยะด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไม่ต้องทำอะไรเลย ก็สามารถที่จะแปะที่หน้าประตูได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งฮะสามวันที่ผ่านมานะครับที่เราไปเจอมาก็คือเดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำนะครับ คือไดร์เป่าผมครับเพื่อนๆครับ ไดร์เป่าผมยี่ห้อนี้นี่ชอบมาก เพราะมันแรงมาก แล้วดูรูปทรงนี่อย่างกับปืน <laughs> โอ้โหเท่มากเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝักบัวนะฮะ นี่ฝักบัว ก็จะมีแบบ micro bubble นะครับ ที่มันจะเป็นละอองแบบว่าให้ล้างหน้าได้สะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่ชั้นหนึ่งมีที่ฝากของฟรีด้วยนะครับ พอเช็คเอาท์แล้วก็สามารถใช้ได้ มันก็จะมีเป็นตู้อย่างนี้นะ ใส่รหัสปกติ แต่ถ้าเกิดมี ไอ ซี card เป็น luggage เนี่ย มันต้องมี ไอ ซี card นะครับ แล้วทำไงครับ ดึงออกมาใช่ไหม อ๋อ
<clears throat> แล้วคล้องกระเป๋าไว้
คล้องกระเป๋า เนี่ยแล้วก็ให้มันใกล้ๆกัน แล้วไงต่อ แล้วเก็บเอาไว้ อ่าอันนี้ก็จะล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเช็คเอาท์จากโรงแรมนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facility ฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอของที่ให้ในห้องนะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกก็จะมีติดอยู่อย่างนึงก็เรื่องทำความสะอาดนะครับ ใครที่concern เรื่องความสะอาดจะต้องมาทำความสะอาดทุกวันอะไรเงี้ย
ทุกวันเนาะอืม
คือที่นี่ไม่มีเลยนะครับ
ใช่แต่เราสามารถแบบแปะบอกเขาได้ว่าให้มาเก็บถุงขยะกับเปลี่ยนผ้าเช็ดตัว
อืม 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 ครับ
ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าทำความสะอาดใหม่หมดแบบปูเตียงใหม่เงี้ยไม่ได้ไม่มี
เออ ฮะ ครับ เออก็น่าเสียดายนะฮะ
อืม
โอ้โหหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ใครมาพักยาวๆเนี่ย เขาก็จะมาทำแค่หนึ่งวันนะครับ
อืมฉะนั้นเอ็มว่ามันก็เลยทำให้ในห้องอ่ะมีแบบว่าที่มันเป็นพวกเครื่องซักผ้าหรืออะไรเงี้ยสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มมาแทนเพราะว่ามันจะได้ทดแทนกัน
อืมอืม เออ ใช่นะครับเฮ้ย
เออประมาณนั้น
แต่ก็ชอบมากเครื่องซักผ้า เฮ้ยเครื่องซักผ้าไม่พอยังให้น้ำยาซักผ้ามาด้วย
ใช่ ถูกต้อง
เป็นอะไรที่work มากๆเลยนะครับ
ดีมากดีมากแล้วเครื่องเครื่องซักผ้านี่คือมันแบบปั่นค่อนข้างแห้งมากนะคะ
เออ ครับ ครับ
แล้วก็ตากในห้องน้ำ
มันอบหน่อยหนึ่งด้วย
ตากในห้องน้ำหนึ่งคืนก็คือแห้งเลยเออดีมากเลยอ่ะ
อืม perfect นะครับ
ใช่
ใครที่แบบอะมองหานะฮะที่มันอยู่ในทำเลที่มันไป expo งาน expo สะดวกนะครับ แล้วก็ไปทางย่านพวกชินไซบาชินัมบะอะไรเงี้ยก็คือสามารถเดินไปได้นะครับ
อืม อืม
ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบรีวิวของพวกเรากันนะครับ กับการรีวิวโรงแรม Tokyu Stay Osaka Hommachi นั่นเอง เหลือแค่อาหารเช้าเอาไว้เพื่อนๆมาลองเองแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะใครมาลองอาหารเช้าแล้วก็บอกหน่อยว่าคอมเมนต์มาหน่อยว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเออให้เรารู้ด้วย
อืม อืมๆ ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันนะฮะ ลองเช็คดูด้านล่างหน่อยนะครับ ใครไม่กด subscribe กดติดตามกดให้ด้วยนะครับ
<laughs> อืม
กดกระดิ่งสั่นระฆังด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จาก เจแปนมาเซ
เซ
แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย